โตรงโพไม้
ไอ้เหี้ย
ขอโทษครับพี่ชาลีฟ
มึงไล่ลากปะ
พี่
อุ้มตลอนะ อันนี้
เว้ยสวยอุ้มเยอะ
อุ้มตลอดนะพี่
อุ้มอยู่สองเคสอุ้มอยู่กับ
มันมีแก๊งอื่นอุ้มกันด้วยนะเว้ย
ในบ้านมันอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะพี่
ที่ผมเจอ อื่นอุ้มกันด้วยนะน่าจะได้มันนี้กับวิสาท
เกณฑ์ถ่ายรูปอยู่ตรงกระดาษคาสิโน
ไอ้โดนอีกแล้วไอ้สัตว์ใครวะ
อาตีไปช่วยเลย
โอเคกูเจอมันละญาติมันไอ้สัตว์หน้าบ้านโอ้ย ไอ้แอตตันนะแอตตันสีเทาสีเทาดำพวกมัน
กำลังไปพี่ตีกำลังไปสักครู่
หน้าบ้าน ไอ้เหี้ยในวอหายเงียบหมดแล้วเนี่ย
ยังอยู่พี่
โยเพิ่งออกมาจากคุก
อยู่ รอเพื่อน reset บ้านนะได้อยู่
ไม่รู้จะพูดอะไร
หิวต้มไก่มาแล้ว
โอเคนะเงียบเงียบเงียบเหงา
มันจะหมดหรอน้ำมัน
ใช่
นะครับ
พี่ตีมันอยู่ไหนล่ะพี่ข้างบ้านเราอ่ะ
แล้วขับไปช่วยเพื่อนแล้วอ้อน
อ๋อโอเคครับพี่
หน้าบ้านมันเต็มเลยมึงปล่อยมันขับรถโยเยอะกันได้ไงวะกูงงว่ะ
เอาไหมล่ะพี่เตอร์เอาไหมล่ะพี่
กูเอาอยู่แล้วกูไล่ฆ่าอยู่เนี่ย
พี่ไหนพี่ไหน
เจอบ้านเนี่ยเจอบ้านเนี่ยต้องตั้งที่หน่อยว่ะ
หาเยอะอ่อนอย่างเชี่ยกันมึง เหมือนคนตาย
ไปไหนวะเนี่ย
ตีไปไหนมึงพูดมาได้พี่ตีไปไหนกูไปช่วยเพื่อนไงเซิร์ไอ้ซ่า
เอาพี่เตอร์ผมรออยู่ป้อมยามเนี่ยตั้งที่เลย
ตีตีพี่ตีไม่ใช่อาตีไปไหนตีตี
โอเคโอเค
ผมรออยู่ป้อมยามเลยพี่
ออนบ้านเข้าได้ยังออนบ้านเข้าได้ยัง
พี่มึงหน่อยดิพี่ระแวงกูจัด
เพื่อนเราใครอุ้มอยู่ในเมืองปะ
ผมพี่เปิดผม
บ้านเข้าได้ยังออน
มีคนตำรวจปะ
เหมือนมีนะมันนึงนะกำลังขับไปดูนะ
ไว้หวังโดนอีกแน่เลยสัส
เขาได้แล้วเขาได้แล้วบ้านเขาได้บ้าน
ไม่มีตำรวจใช่ไหม
นี่ไงหวังจริงด้วย
พี่เข้าไปเติมน้ำมันน้องน้ำมัน
เอาเลยเอาเลยเข้ามาเลยพี่
พูดอีกแล้วเหรอ
อีก8 นาทีกว่า
สองเคส
ไม่โดนพี่เปิดผมเล่นแถว
เคสมา
เคสดิ8 นาที8 นาที
อ้อนดูบ้านให้พี่หน่อย
บ้านมันบ้านมัน
ไปไหนครับลุง
บ้านมันบ้านมันบ้านมัน
ใครอยู่โคเคนอ่ะ
ได้ครับ
พี่มาดีเหรอ โอเคตกใจเสียง
พี่เติร์เจอกันบ้านมันเลยพี่
อ๋อกำลังไปกำลังไปกำลังไป
บ้านเขาได้ปะวะถามหน่อยดิ
บ้านมัน BBC อ่ะ
บ้านเขาได้ปะ
อยู่แถวๆไลเกอร์ปั๊ม
ได้ไหม
เก่าอ่ะ
ฮัลโหลครับบ้านเข้าได้ไหมครับ
เขาได้ครับ
บ้านแตกบ้านแตกเมื่อกี้เพิ่งมาโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่ง
เขาได้บ้านเขาได้โล่งจัด
อยู่เมืองบนนะตำรวจอยู่เมืองบนคันหนึ่งนะขอ
เติมน้ำมันหน่อย
เมืองบนคือเมืองบนเขาไอ้ตรงโคเคนนะ
ใกล้เอ่อแล้วนะเอาจริงอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้มากใกล้มาก
ไม่รู้ใครแต่กูลงมาก่อนละตำรวจมันอยู่แถว
ผมน่าจะเคสสุดท้ายอ่ะพี่ผมเหลือ10 นาทีอ่ะผมรีเมคตอน43 นาทีอ่ะ
เฮ้ยตลอขับดีจีคันหนึ่งนะตลอขับดีจีคันหนึ่ง
ช้า
โล่งนะมา reset ได้เลยนะ มันลงมาลง เติมน้ำมันละ
อุ้มวะ
พี่อาเธอร์
ถ้าทหารอะแต่ขาวอะ
พี่กำลังเมมอยู่นะ
เฮ้ย
ไอ้เนิร์ฟว่าไอ้เนิร์ฟไอ้เนิร์ฟไอ้เนิร์ฟ
บ้านมันอยู่ไหนแล้ว
มันไม่มีวอล
อยู่ตรงโพเล็กโพเล็ก LGR พี่ความ
ขับ แท็กขาวดำอะ
ได้ไงวะไอ้หวัง
เออใช่ใช่พี่แท็กขาวด
ไอ้เนิร์ฟมันไม่มีวอล
ไอ้หวังบ้างอะใครเห็นไอ้หวังบ้างอะ
หวังน่าจะโดนอุ้มป่ะพี่เห็นพี่ตี
แล้วมันไปหลุดอีกแล้ว โอ้ยมึง
ตรงไปเลยอ้อนตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
ใหญ่คืออะไรวะ
อยู่ที่ขุดแร่เลย
เฮ้ยเพื่อนที่กลับโรงพยาบาล
พี่เดิพี่ถึงยังผมถึงแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวกูไปรับ
ผิดบ้านอ่ะ
กูไล่ช่วยไอ้เหี้ยหวังอยู่เนี่ย
เอาผมเพิ่งช่วยไปนะ
ไม่หยุดเลยไง
โทษโทษ
ใช่ใช่ stream แล้วน่ะต้องรอผมลงครับไม่รู้เป็นอะไรอ่ะผมลืมตั้งค่าไว้วันเนี้ย
ไม่หยุด
ผมลืมตั้งค่าต่อ stream ไว้มันชอบเป็นอ่ะเวลาเราผมไปกดให้มันหายปุ๊บอยู่ดีมันกลับมาเป็นต่อไม่รู้คืออะไรของมันเหมือนกัน ต้องทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่นะ
ใช่ใช่เป็นรถไม่เป็นอะไรไม่รู้
เด็กก็อุ้มอยู่นะ ตัวจะเออแล้ว
ขับรถไปทางบ้านเราเหมือนจะไปตีบ้านเรา
ใครบอกมึง ใครบอกมึงไอ้จิ้งจก
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่อะไร มึงไปซ่อมรถก่อนไหมมึงไปจอดซ่อมรถก่อนไหมอ้อนน้อง มึงไหวปะ
ไหวครับลุงไหวครับไหวครับไหวครับเป็นเรื่องครับ
ไอ้เซิร์กเซิร์ก ไอ้เซิร์กอยู่ป่ะ เซิร์ก เซิร์กเซิร์กเซิร์กอยู่ป่ะ
หัวดูด
เซิร์ก
ว่าไงลุง
กูว่าได้เฮียออนหน้าเหมือนมึงเลยอ่ะ
เหรอ
เออหน้าเหมือนจิ้งจกอ่ะ เหมือนมึงเลยอ่ะ
โอ้ยพ่อณเดชน์โอ้โห
กูว่ากูก็ดูดีกับมึงอ่ะไอ้เหี้ยมาวัดไม่ได้ตัด
พ่อเด็กชาลี
บ้านเข้าได้ยังอ่ะพี่บ้านเข้าได้ยัง
คนที่บ้านน่าจะโดนกระทืบอยู่
บ้านจะโดนโหมอย่าไปบ้าน
พาพี่ทักษะพี่ชาย
กูเจอไอ้เตอร์ไอ้สัตว์
อยู่บ้านไรเกอร์พี่
อาแต่เดิมนั้นผมยังจำได้
ต้องการกล่องซ่อมป่ะ
ซื้อสิครับ
แต่กูลอยมาแล้วดิ
พี่ลอยไปไหนอ่ะ
รอไปดาวอังคารมั้งไอ้สัส แง่
ไปใหญ่ไปใหญ่กับมันอยู่หน้าบ้านมันเลย
หน้าบ้านเหี้ยอะไรไปหน้าบ้านมันทำอะไรโง่ปะเนี่ย
ของเรา
เคสผมมือแล้วเคสผมมือแล้วเคสผมมือแล้ว
ตัว
เออแล้วเหรอ
ต่อมา
แล้ว
จะเออตามกันไปปะ
ฟังนะมันอาจจะมีเคสใหม่นะมันอาจจะมีเคสใหม่ที่กระลาดกลางนะ
พี่ชีเหลืออยู่กระลากลาง
อะไรนะพี่แจ็ค
ป้าอุ้มเหรอ
พี่
เฮ้ยงั้นเดี๋ยว
นี่เคสพวกเราหมดเลยวะ
สามดอทสีเหลืองใครวะไอ้ไหนปะ
ไหน
พี่ตีเดี๋ยวผมสารต่อพี่เองพี่ชายไม่ต้องห่วง
พี่ผมเออแล้ว
เรื่องเนี้ย
จะเออแล้วไอ้ไหนแล้วไอ้เหี้ยมันเออ
ผมสารต่อพี่ตีอะ
เดี๋ยวตำรวจไปปล่อยโรงพยาบาลนะ
พี่ตำรวจไล่ผมประมาณ100 คันนะพี่ตี
พี่อย่าเพิ่งปล่อย
ลำบากแค่ไหน ขอบคุณมากน้องชายคอม
แล้วกันโชคฉันขับกบอ่ะ
น้องชายชิโร่
สุดยอดอ้อนมึงไม่เคยทำให้ผิดหวังแม่งมือปืนโนหนึ่งคือมึงจริงๆเว้ย
เหี้ยโดนลุงกูดิไอเด็กเหี้ย ครับลุงไปกินยาการครับลุง
เอาตายดิไอ้เหี้ยมึงว่าไงอ่ะอ้อน โคตรโง่ไอ้เหี้ยมึงมีหอป่ะ
เอ๊คอมมาห่อดิพี่คอมไอ้คอมมาห่อ
ไอ้เหี้ยมีระดับบวก5แต่อย่างโง่อ่ะอ้อนมึงว่าไงวะ
โง่จริงครับลุงไม่ไหวกับลุงกูแม้แต่นิดเดียว
ทีมกูเฉยไอ้เหี้ย
ไอ้คอมกูบอกให้มึงกลับมาอุ้ม
15 วิ15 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 วิ
ผมไม่เอ่ยนะ
ใกล้
ผมใกล้เอ่ยแล้ว
ยัง15 วิจะถึงแล้ว
ของผมจะเออแล้วเหลือประมาณนาที
ไล่เคสอยู่
รู้จะ
ต่อเลยเว้ยมันจะมีพวกที่แบบจะไม่เอ่ย
อะไรนะ
ไม่มีเปย์ไหมครับผม
ไม่มีกูก็ไม่มีเหมือนมึงอะทำมาก่อนแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ครับบ้าน้ำลายกันที่ไหนก็ไม่รู้แยกกันหมดเลย
แป๊บนึงนั่งให้เอา
สี่สี่
ไปมาห่อดิ
อุ้มอยู่ครับอุ้มอยู่
ไปเลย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 
มีเปย์ป่ะ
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 มีครับลุงเล็กแล้ว
141อ้าวอันนี้ก็โดนกูสิครับอันนี้สิสุดหล่อเดี๋ยว
เฮ้ยที่บ้านใครมีห่อศพป่ะเดี๋ยวเอาเปไปเปลี่ยนเป็นศพมีใครอยู่ไหม
มีอยู่ครับพี่อ้อนตึงจริงพี่ชาย
ของมา
แล้วพี่อยู่ นี่ใกล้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 
เทสลา
15เรนเจอร์
ไอ้เคสนี้กูอุ้มประมาณปีกว่าเลยนะเคสนี้
อะไรป่ะนั้น
มันในนี่ไงพี่4 นาทีพี่ตั้งไว้
โอเคพี่ขอบคุณมากพี่ตี
อุ้มเจ็ดชั่วโคตรอ่ะ
โอเคพี่ตีถ้าวันไหนผมยังไงพี่ก็อย่าลืมไปไอ้นี่ผมด้วยกัน
ไอ้สุสานตัวนึงหลุดตัวหลุด
ได้พี่ผมฝากฝั่งด้วย
ประมูลเลยเอาคันนี้ได้แจ่มเลยเนี่ย
ช่วยเพื่อนผมเออแล้วครับ
ไม่พี่สวยสวยเรือของใครเรือของจันทิ้ง
ยังอยู่นี่ยังอยู่
ปืนกลับบ้านหน่อย
ไม่รู้เวลา
ได้
กลับบ้านหน่อย
อยู่แค่ฐาน
ตู้แล้วว่ะ
ปืนเอา
ไม่น่าใช่เคสสองจะเป็นเคสใหม่
จะไปเอาให้แป๊บนึง
สามบาทมาใหม่อีกไอ้เหี้ย
พี่ต้องแวะเติมซื้อกล่องกันนะแป๊บนึงนะกล่องพี่หมด
อย่าลีลาปืนอย่าลีลา
เองก็อุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน
บนเขาก็มีไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูดูบนเขากัน
มาเลนเจอร์รอดยังใช่ไหม
ยัง15เลนเจอร์เป็นเทสลาออกสีดำดำเทาๆนะ
ไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยเอา15เลนเจอร์
พี่ตีเออแล้วพี่ตีพี่ตี
เอ
แล้วพี่ตี
ออนด่าเลยออน
ผมเปิดแล้วพี่
เงียบๆเดี๋ยวข้าวโพด
ดี
ตัวหลุดต่อมันมีตัวหลุดมีตัวอะไรพวกนี้เยอะนะ
ข้าวโพดข้าวโพดเงียบๆหน่อย
เฮ้ยไอ้กูเวลาคุก
เหี้ยอ้อนในชาติหมานี่
เวลาคุกมึงรีบไปเลยออนเวลาคุก
ดีหลุดออกจากฝักมาหลาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูต้องปล่อยปะไอ้หนุ่มต้องปล่อยปะเนี่ยต้องปล่อยปะไม่รู้อะไม่รู้กดเลยอะ
อันนี้
ต้องยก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 ไม่เป็นไรต้องยก
อ๋อโอเคครับ
ไอ้เหี้ยอ้อนกูบอกว่ากูเวลาคุกไอ้สัตว์รับกูหน้าคุกเลย
กำลังไปครับ
ไอ้ออนบอกลาดีกว่าครับไอออนมันพูดงี้ครับ
ที่เดิมไทย
มาร์ตินอยู่ไหนครับมาร์ติน
เขาจะกลับบ้าน
อะไรกูกำลัง
กูไปปล่อยเขาก่อนไอ้เหี้ยมันต้องยกสัตว์อยู่เส้นหน้าคุกหน้ารถสีฟ้าอ้อนขับสวนเลนมาขับสวนเลนมาอ้อน
ลุงแยกซอยลุงมาดิมาดิแยกซอยลุงมาดิ
แยกซอยลุงไป
ไอสัตว์กูบอกอยู่ว่าเวลาคุกไม่ต้องฆ่ามันไปเราไปดิเราต้องปล่อยเขา
เอ๊ะพวกเราอ่ะ
ลุงแยกซอยลุงแยกซอย
มันยืนแอร์ค่ามันตอบไม่ได้เลย
ก็เฮียเราไม่ได้
ไม่ดูมันวอนจัดเลยอ่ะ
เออปล่อยมันเถอะไอสัตว์ไป
ได้อยู่ได้อยู่แยกซอยลุงได้อยู่
เขามันบอกว่าอะไรวะ
ไม่รู้